สวัสดีครับนานา ทุกท่านครับที่กำลังชมช่องศักดา channel ครับ วันนี้ เป็นโอกาสดีอีกแล้วครับ ได้ มาแวะที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ หลังจากรับ ผู้โดยสารนะครับ มาส่งแถวใกล้ๆนี้ครับนะ เราก็มีอุปกรณ์นะครับ ติดรถมาด้วยนั่นก็คือนี่ครับรถเราจอดไว้ข้างทางตรงนี้นะครับ เห็นบรรยากาศมันดีนะครับวันนี้เป็นวันพุธที่มกราคมนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ครับยังไม่ได้มีโอกาสได้ออกหมายเลยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ เรามาทำอะไรครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับวันนี้ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ก็สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้รับชมช่องศักดา channel นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะ มา ออกหมายนะครับแต่จะเป็นอะไรนั้นดูครับ วันนี้เราเตรียมพร้อมมาแล้วครับกับ นี่กระดี่ครับ กับชุดของสปินนะครับ นี่ ตีปลาช่อนครับมาตีปลาช่อน ที่คลองส่งน้ำเตรียมตัวเรียบร้อยครับเตรียมตัวไม่ยากครับ เพราะว่าเรามีอยู่ อุปกรณ์มีอยู่คู่รถอยู่แล้วนะครับพร้อมที่จะออกหมายได้ทุกเมื่อนะครับ อันนี้เลยถือโอกาสที่จะ มาตีสักหน่อยนะครับ ก็มีปลาขึ้นอยู่นะครับจิบๆเรามาที่คลองส่งน้ำวันนี้มาที่ หน้าหัวสูบนะครับนี่หัวสูบอยู่ข้างหน้านี้นะครับ วันนี้พี่น้องเราเยอะนะครับที่คลองส่งน้ำนะครับหลายๆท่านมาออกหมายกัน ดูครับฝั่งโน้นมี เห็นไหมครับ ฝั่งตรงข้ามผมนี่ก็มีครับ วันนี้ผมอยู่ฝั่ง แคมป์คนงานนะฮะแคมป์คนงานนี่ฮะ ฝั่งมธนบุรีนะครับมราชภัฏ เยอะนะครับตามสายคลองเนี่ยพี่น้องเราก็มาออกหมายกันนะครับอ่ะ ยังไงก็ขอให้มันหมานกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวลงเบ็ดกันเลยครับผม มาทีนี้ เดี๋ยวจะตีดูสัก มีเวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แล้วก็ จะไปรับผู้โดยสารต่อนะครับ เป็นกำลังใจให้ศักดา channel นะครับ ด้วยการกดติดตามกด Subscribe นะครับ ซึ่งการทำคลิปเราก็ทำทั่วไปนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องศักดา channel ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปตกปลาคลิปสาระอะไรต่างๆนะครับ เราก็ มารวมไว้ที่ช่องศักดา channel นะครับ ฝั่งโน้นก็ตัวลงกันเลยครับทีนี้ นี่อุปกรณ์เราอยู่นี่เตรียมไว้คันเดียวครับคันเดียวชุด เป็นชุดสปินนะครับ ไว้ตี เหยื่อปลอมโดยเฉพาะนะครับ มาทีนี้ลุยกันเลย นี่ก็เป็นกระดีเหล็กนะครับ ครับแล้วนะปรากฏว่าเงียบนะครับเราก็คงต้องถอยทับแล้วล่ะทีนี้ ไม่ไหวแล้ว ครับหมดเวลา ก็ไม่หมานครับวันนี้ไม่หมานเก็บเลยกับชุดกระดีเหล็กนะครับ ถ้ามีตัวนี่กัดแน่นอนครับ แต่วันนี้ ไม่หมานแล้วนะครับ หมดเวลา ผู้โดยสารเรียกแล้วนะครับ เราจะไปรับผู้โดยสารต่อนะครับ อย่าลืมนะครับนะนะชมแล้วก็เป็นกำลังใจศักดา channel ด้วยกันกดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปนะครับจะเดินทางไปไหนใกล้ๆเรียกใช้บริการได้นะครับแท็กซี่มิเตอร์ หรือจะไปแบบเหมาๆก็ได้นะครับ ได้ทุกอย่าง อย่าลืมนะครับดูแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับศักดา channel เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม เยี่ยม